หลังจากคลิปที่แล้วนะครับเราพูดถึงเทศกาลคริสต์มาสกันแล้วนะครับ คลิปนี้เรามาพูดกันต่อใน episode ที่ สอง ถ้าพร้อมแล้ว ไปกราบสวัสดีคนไทยหัวใจลิลลี่ทุกคนครับ ผมนายใน channel ก่อนที่จะเข้าเรื่องใดๆขอฝากไว้ด้วยนะครับ กุนเชียงนายวิชัย กุนเชียงอร่อยมากทำจากปลาเน้นๆ โปรโมชั่นปีใหม่จากปกติ แปดสิบเก้า บาท เหลือเพียง หกสิบเก้า บาท
I want my baby, baby. I want someone to love me, someone to hold.
ด้วยเพลง My Only Wish นะครับของ Britney Spears นะครับจะร้องแบบว่าบ่นๆหน่อยพึมพำนิดนึงเนี่ยฉันเนี่ยคือเดินอยู่ท่ามกลางหิมะในหน้าหนาวคนเดียวหว่าเวมากเลย แล้วก็เห็นคู่รักมากมายเดินเคียงคู่จูงมือกันกันหนุ่งกันนี่ไปทำบุญใส่บาตรเข้าฟัดฟังธรรมบรรลุไปเลยจ้ะส่วนฉันเนี่ยเออเอว้าว่าเวโสดเวอร์สตาเวยได้ยินเบาวันโนโสดเขียนจดหมายใส่ซองกรอกชื่อที่อยู่พร้อมสแตมป์ไปให้ด้วยรักอันทรงเกียรติแล้ว ยังบริอ่านอีกทีวันหนูขอผู้ชายมารักจริงสักคนโอบกอดสันแบบด่วนๆเลย เขียนไปแล้วในจดหมาย ยังไม่ได้อ่านอีกรีซันตาเหตุงานในแม่สูนี่ยาสิอึดเวียกหลายสั้นตากระไดคือบ่นพึมพำพึมพำ <laughs> คือสิมาปล่อยฉันอ้างว่างว่าเวทแล้ว คุณคือความหวังเดียวของหนูละเด้ปีนี้อีฉันขอเถอะ ขอให้เป็นปีที่ดี ขอให้หนูได้เจอผู้ชายที่รักจริงๆ จะวิงวอนต่อใต้ต้นคริสต์มาสนี่แหละ ส่งมาให้หนูเถอะเอ๊ะอย่าบอกนะ ว่าผู้คนนั้นอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ อยู่ใต้ร่มเงาของต้นคริสต์มาสนี้ใช่ไหม เนี่ย คืนก่อนเนี่ยหนูไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะซ้อมเบิ่งอยู่ตลอดเลย ว่าผู้ชายคนนั้นน่าจะเข้ามาตอนไหน จะเปิดประตูมายังไงอุ้ยผู้ชายคนนั้นเขากำลังจะมาเมืองนี้แล้วใช่ไหมคะจะผู้ชายใส่กล่องผูกโบใส่รถม้ามาให้หนูด้วยเถอะค่ะเซนตาขาอยากจะอยู่กับเขามากเพียงลำพังสองต่อสองใต้ต้นกาฝาก mistletoe ขอให้ปีนี้คริสต์มาสเป็นปีที่ดีที่สุดของหนู นั่นคือคำแปลคร่าวๆของต้นฉบับ <laughs> ซึ่งเวอร์ชันของลิซ่านะครับจะเป็นบทสรุปของภาคต่อในเวอร์ชันของ Britney Spears จะเป็นแบบ ending final แล้ว เพราะโน้ตในแต่ละตัวนะครับที่เปล่งออกมามันจะมีความสุขมีพลังแห่งความอบอุ่นละมุน ซึ่งก็เข้าใจว่าลิซ่านั้นน่าจะวางคอนเซปต์เพื่อเป็นของขวัญส่งให้กับแฟนๆทุกคนตามที่เธอนั้นได้โพสต์บน Instagram นั่นแหละครับ เพราะไม่มีตรงไหนของ เอ็ม วี นะครับเศร้าเลย ถึงแม้ว่าตัวเพลงเองจะให้อารมณ์แบบหว่าเวนนิดๆหน่อยๆก็ตามคือเป็น cover ฉบับแบบตัวเองแบบสุขเวอร์วังตั้งแต่ต้นจนจบ ชนิดที่แบบว่าหัวชนกันตำกันหลดสูปึ้งตำปึ้งตำปึ้งกันยังยิ้มได้แถมเพลงนี้เองครับได้ชินทาโร่ยาสุดะทำทำนองแล้วก็โปรดิวเซอร์เพลงใหม่ โดยคุณชินทาโร่ยาสุดะโปรดิวเซอร์ของค่ายเพลง Champagne Therapy Music Group ที่มีทอมมี่บ่าวโปรดิวเซอร์มือทองเป็นเจ้าของ แต่ละเพลงที่ปล่อยออกมาของเขาก็คือดังๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็น Thank You Next หรือแม้แต่ Seven Rings ของ Ariana Grande และคุณชินทาโร่ยาสุดะเนี่ยนะครับก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับ Universal Music ภายใต้การดูแลของ ยู เอ็ม จี หรือว่า Universal Music Group ของอเมริกาอีกทีหนึ่งดังนั้นการพูดคุยกันน่าจะง่าย เพราะว่ามีข่าวลือว่าลิซ่านั้นไปอยู่ที่ ยู เอ็ม จี ยังไม่มีการ confirm นะครับแต่หลังปีใหม่อาจจะมีเรื่องราวต่างๆ มากมาย ประกาศออกมาถึงสัญญาเดี่ยวของเธอ ดังนั้นนะครับผมเดาว่าทางโปรดิวเซอร์เนี่ยที่ทำทำนองเพลงใหม่ น่าจะเห็นความสุขจากลิซ่าที่ส่งออกมามากมาย เป็นเวลาหลายปี มันเลยได้เวอร์ชันที่สุกงอม ที่มีแต่ความสุขตลบอบอวลและเป็นเวอร์ชันที่ฟังแล้วให้อารมณ์แบบว่าซานต้าอ่านจดหมายของลิซ่าแล้ว พร้อมจะส่งผู้ชายที่รักเธอมากที่สุดให้กับเธอ ซึ่งเป็นภาคสรุปของ Britney Spears ในเวอร์ชันแรกนั่นเอง ดังนั้น feel ที่ได้ในเพลงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทำนองหรือว่าเนื้อร้อง จะสื่อถึงแต่ความสุขที่เธอนั้นได้รับมันเลยทำให้คนดูนั้นรู้สึกว่าอินและก็ฟินมากราวกับว่าเป็น short cinema หรือว่าหนังสั้นเอาจริงๆมันก็คือหนังสั้นเรื่องหนึ่งแหละ ทำไมหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงจะต้องเป็นสถานที่ถ่ายทำในฝรั่งเศส ตรงนี้นะครับจากความเข้าใจของผมตั้งแต่ช่วงที่เดบิวต์มาใหม่ๆ ฝรั่งเศสคือประเทศที่เธอนั้นชอบที่สุด เธอบอกว่ามันมีหลายอย่างในเมืองนี้ ทั้งความโรแมนติกความเป็นเอกลักษณ์ของฝรั่งเศสเอง มันจึงทำให้เธอนั้นรักเมืองนี้และก็หลงใหลในเมืองนี้ และอย่างหนึ่งปารีสเองก็เป็นเมืองหนึ่งที่เธอนั้นไปบ่อยที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ก็น่าจะรู้จักพื้นที่และก็ location ในการถ่ายทำเป็นอย่างดี เพราะลิลี่ฟิล์มเธอทำเองควักเงินเองถ่ายทำเอง
Last night I took a walk in the snow.
เปิดฉากแรกมาเลยครับลิซ่านั้นอยู่ในโรงแรมหรูหรามากเธอมาด้วยเสื้อเชิ้ตสีขาวคอยาว สไตล์ฝรั่งเศสแบบวินเทจที่ทับด้วยเสื้อโค้ทยาว ฟูนุ่มสวยสรวยสวยเก๋ราวกับใช้ซันซิลหลังจากที่เธอนั่งลงนะครับเธอก็เรียกพนักงานพร้อมกับการเสิร์ฟ afternoon tea แบบพอดีพอดี ซึ่งในระหว่างที่พนักงานกำลังเสิร์ฟนั้นก็มีกุหลาบแดงแล้วก็จดหมายเล็กเล็กที่มีแถบสีเขียวของ someone ที่เห็นและเธอนั้นก็อดยิ้มไม่ได้ ก่อนที่เธอนั้นจะหยิบมาพร้อมกับเปิดอ่านข้อความด้านในซึ่งน่าจะเป็นสถานที่ที่หนึ่งไว้สำหรับนัดคุยกันสองต่อสองหรืออาจจะเป็นที่พื้นที่ทางจิตทางใจที่รู้สึกว่า ที่นี่แหละเป็นที่ของเราสองคน เพราะหลังจากที่ลิซ่านั้นเห็นข้อความแล้วเธอก็รู้สึกราวกับว่าโต๊ะที่อยู่ถัดไปที่เพิ่งลุกออกไปน่ะที่มีแก้วน้ำใบเดียวตรงเนี้ยคุณผู้ชมลิซ่าน่าจะรู้จักเป็นอย่างดี เพราะคนนั้นรู้จักชื่อของลิซ่าก่อนที่เธอนั้นจะยกกุหลาบมาดมพร้อมกับชำเลืองไปที่โต๊ะเดิมอีกครั้งหนึ่งอย่างประหลาดใจว่าใช่ไหมใช่ไหมใช่เธอหรือเปล่าเธอบ่นอ ประมาณนี้ พร้อมกันนี้นะครับก็เธอก็เดินออกไปพร้อมกับกุหลาบและก็จดหมายที่เธอถือไว้เพียงมือข้างเดียวหญิงสาวตัวเล็กๆที่ได้รับจดหมายนะครับก็เดินออกไปแล้วก็ไปยืนต่อหน้าต้นคริสต์มาสด้วยสีหน้าที่มีความหวังในในตาที่เต็มไปด้วยความสุขราวกับว่าสิ่งที่ดิฉันได้ปรารถนาไว้ในครั้งก่อนเมื่อกันโน้นนั้นบัดนี้มันกำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้ใช่ไหมคะและเธอก็เดินไปหยิบโปสการ์ดเอากับว่าอืมมันส่งไปได้จริงๆนะซานตาคลอสรู้แล้วไม่คิดไม่ฝันเลยว่าฉันเขียนจดหมายไปถึงซานตาคลอสเนี่ยซานตาคลอสจะอ่านแล้วก็ส่งคนคนนั้นมาให้ฉันจริงๆเดินไปเดินมาด้วยความสุขครับหิวที่นี่ละสูเอ้ยหิวแล้วหันไปเห็นครัวซองคือตาลุกวาวราวกับว่าครัวซองเนี่ยกวักมือเรียกฉันแม่หิวหิวอืมความรักมันมีมันก็ดีแต่ความหิวมีมันก็ต้องกินเอาอันนี้ค่ะด้วยสายตากรุ้มกริ่มกินอีกแล้วลิซ่าฉัน <laughs> ลิซ่าเดินใส่เสื้อโค้ทขนนุ่มฟูเขียวตุยตุยตุยปุ้ยกินไปก็มองข้างหลังไปว่าเอ๊ะผู้ชายคนนั้นเขาจะมาแล้วใช่ไหมเขาอยู่ตรงนี้หรือเปล่าหรือว่าเขาอยู่ตรงนั้นอุ้ยหรือว่าเขาจะอยู่ตรงนี้อ้าวไม่มีค่ะ สรุปยังไม่มา <laughs>
Last night I took a walk in the snow.
คือวันนั้นลิซ่าเพ้อมากมีความสุขมากๆมีความสุขที่ได้รับกุหลาบและก็จดหมายถึงขั้นที่ว่าต้องไปถ่ายรูปเพื่อเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำแล้วล่ะนานๆที่จะมีแฟนกับเขาสักทีจะมีผู้ชายดีๆมารักฉันเนี่ยฉันต้องเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำแล้วต้องจารึกเอาไว้ซะหน่อยจนถึงขั้นว่าต้องไปถ่ายรูปในตู้เพื่อถ่ายเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำอะไรในวันนั้นนะครับที่มันเป็นปกติอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าเมฆฝนสำหรับลิซ่าคือวันนั้นแบบอุ้ยสวยงามมากสีชมพูออร่าพิงพังสุดๆดูดีดูหรูดูสวยดูสมมงไปทุกสิ่งกุหลาบดอกนี้ต้องจารึกเอาไว้ช่างภาพช่างแต่งผมสไตลิสต์เสื้อผ้าหน้าผมเซิร์นค่ะหนูจะเอาให้ปกนิตยสารที่เคยถ่ายหนูขึ้นปกอายไปเลยอันนี้ผมเติม <laughs> นี่ฉันจะเก็บช่วงเวลานี้เอาไว้ด้วยความทรงจำตราบนานเท่านานนี่ฉันไม่ได้เห่อนะคะฉันไม่ได้เห่อเพราะว่าฉันได้กุหลาบหรือว่าฉันได้จดหมายนะคะอันนี้คือปกติของชีวิตฉันค่ะขนาดมื้อค่ำดึกดื่นก็ยังไม่หลับไม่นอนนะคะฉันไม่ได้ดีใจนะคะนี่คือปกติของฉันเลยค่ะ <laughs> แต่มาค่ะช่างแต่งหน้ามาค่ะเนคไทสีเขียวแบรนด์ไทยจัดมาค่ะ fur ตัวที่มันใหญ่ไปค่ะขอลด fur ลงนิดนึงนะคะเป็นขนและคูณได้ไหมคะมันดูเซ็กซี่ดีค่ะมาค่ะช่างภาพค่ะนี่ธรรมดานะคะมีความรักแบบธรรมดาค่ะไม่ได้อินไม่ได้ฟินอะไรเลยนะคะธรรมดามาก <laughs> ก็เรียกว่า in love สุดๆเลยทีเดียวครับ
Last night I took a walk in the snow.
จนกระทั่งถึงเวลานะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นสถานที่ที่เธอนัดกันในจดหมายสถานที่ตรงนี้นะครับมันเป็นสถานที่เงียบสงบที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของเมืองกั้นด้วยแม่น้ำสายเล็กๆหลังจากที่เธอนั้นมาถึงผู้ชายคนนั้นก็ค่อยๆเดินมาหยุดที่ด้านหลังของเธอตอนนั้นลิซ่ามีอาการประหม่าและก็กลัวกับคนที่อยู่ด้านหลังเพราะมันเปลี่ยวมากก่อนที่จะค่อยๆเปลี่ยนสีหน้าและก็แววตาเป็นความสุขที่สัมผัสได้ว่าคนนี้ดีนี่แหละที่หนูรอหนูรอมาทั้งชีวิตเพื่อคนนี้แหละ <laughs> ก็เรียกว่าคำปรารถนาที่เขียนลงในจดหมายส่งไปยังซานตาคลอสเนี่ยนะครับได้รับการอนุมัติจากซานตาคลอสแล้วเรียบร้อยเขาคนนั้นก็คือผู้ชายร่างสูงที่เข้ามาเซอร์ไพรส์ด้วยกุหลาบแบบเดียวกันชนิดเดียวกันขนาดเท่ากันเพื่อให้ลิซ่ามั่นใจว่าคนที่ส่งจดหมายและก็กุหลาบในวันนั้นคือเขาคนนี้นั่นเองก็เรียกว่าจบแบบ happy ending กันไปครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับแล้วพบเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ